มินาซังสวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ แล้ววันนี้ทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะในส่วนของภาษาญี่ปุ่นจากสติกเกอร์สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ จริงๆแล้วพี่ทำมาเพื่อใช้เอง เพราะว่าเวลาที่ จะส่งข้อความนะคะถึงเพื่อนหรือคนญี่ปุ่น เวลาที่เราอยากจะอวยพรในเทศกาลต่างๆ บางทีคิดคำไม่ออกนะคะ หรือขี้เกียจพิมพ์ยาวๆนะคะ พี่ก็เลยทำสติกเกอร์ตัวนี้เข้ามาใช้งานนั่นเอง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีคำอวยพรอะไรที่สามารถเอาไปใช้ได้บ้างค่ะ อันแรกเลยนะคะ เวลาที่เราจะยินดีกับใครเนาะเราก็จะพูดว่าโอเมเดโตโกไซมัสโอเมเดโตโกไซมัสตัวนี้จะมีความหมายว่ายินดีด้วยนะ อันนี้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลย แต่ในกรณีนะคะ ถ้าเราต้องการเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ ว่าเป็นการอวยพรวันเกิดเราก็จะเติมคำว่าตันโจบิมีความหมายว่าวันเกิดนั่นเองตันโจบิโอเมเดโตโกไซมัสตันโจบิโอเมเดโตโกไซมัสตัวนี้จะมีความหมายว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะ และถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นการแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเคคงโอเมเดโตโกไซมัสเคคงโอเมเดโตโกไซมัสเคคงนะคะ มีความหมายว่าการแต่งงานนั่นเองค่ะ มาดูถัดมาเลยค่ะ และคำนี้นะคะเป็นการแสดงความยินดีที่สอบผ่านเวลาที่เพื่อนนะคะ หรือคนรู้จักไป เข้าสอบแข่งขันอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาสอบผ่านเราก็เอาคำนี้ไปใช้ได้ค่ะ ตัวนี้จะพูดว่าโกคัคุโอเมเดโตโกไซมัสโกคัคุโอเมเดโตโกไซมัสโกคัคุนะคะจะมีความหมายว่าสอบผ่านนั่นเองค่ะและถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นการแสดงความยินดีกับคนที่เรียนจบนั่นเองนะคะ ยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงด้วยนะคะโซสกิโอโอเมเดโตโกไซมัสโซสกิโอโอเมเดโตโกไซมัสโซสกิโอแปลว่าเรียนจบแล้วนั่นเองค่ะ โอเคนะ ถัดมากันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่นะคะ หรือ หนูน้อยที่เกิดขึ้นมานะคะ ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนาะหรือเป็นคุณพ่อคุณแม่มือไม่ใหม่ แต่ก็มีลูกที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าเราต้องการแสดงความยินดีกับเขานะคะ เราก็ใช้คำว่าชุซังโอเมเดโตโกไซมัสชุซังโอเมเดโตโกไซมัสชุซังแปลว่าการคลอดบุตรหรือการคลอดลูกนั่นเองค่ะ โอเคถัดมาค่ะ อันนี้ยินดีด้วยกับงานใหม่ เราจะพูดว่าชูโชคุโอเมเดโตโกไซมัสชูโชคุโอเมเดโตโกไซมัสถ้าเราต้องการยินดีกับเพื่อนกับเขาที่หางานใหม่ได้ก็เอาคำนี้ไปใช้พูดได้เลยค่ะ และถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นการยินดีด้วยกับการเลื่อนตำแหน่งค่ะโชชิงโอเมเดโตโกไซมัสโชชิงโอเมเดโตโกไซมัสโชชิงแปลว่าการเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ ถัดมากันเลย ประโยคนี้จะมีความหมายว่าขอให้โชคดีปีใหม่โยยโอโทชิโอ โยยโอโทชิโออันนี้คือเราจะพูดนะคะก่อนที่จะถึงวันปีใหม่เนาะก็คือ เป็นการอวยพรให้คู่สนทนาของเราโชคดีปีใหม่นั่นเองค่ะและถัดมาค่ะต่อเนื่องกันเลยอันนี้จะเป็นสวัสดีปีใหม่นะคะอันนี้ก็คือเข้าปีใหม่แล้วนะคะเราจะพูดว่าอาเคมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัสอาเคมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัสต่อมากันเลยอันนี้ถ้าเราต้องการจะอวยพรให้มากกว่าว่าสวัสดีปีใหม่นะคะเราก็เอาประโยคนี้ไปใช้ได้นะก็คือขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดนั่นเองไซโคนิสุบาราชิโทชินินาริมัสโยนิ ไซโคนิสุบาราชิโทชินินาริมัสโยนิไซโคนิมีความหมายว่าที่สุดนั่นเองค่ะส่วนสุบาราชินะคะแปลว่าดีวิเศษเยี่ยมนั่นเองโทชิก็คือปีค่ะแล้วตามด้วยคำช่วยนี้นาริมัสก็คือกลายเป็นนะคะโยนี่เป็นการขอพรนั่นเองนะคะดังนั้นประโยคคำต่างๆที่เอามารวมกันนะคะได้เป็นประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าขอให้เป็นปีที่ดีที่สุดนั่นเองและต่อมาค่ะยังเป็นในส่วนการ อวยพรเนาะเรื่องของปีใหม่นะคะคือขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมและมีความสุขค่ะ明るく楽しい一年でありますように明るく楽しい一年でありますように明るくนะคะมาจาก明るいเนาะที่มีความหมายว่าร่าเริงแจ่มใสนะคะทาโนชิก็คือสนุกสนานนั่นเองอิจิเนงก็คือใน1ปีนั่นเองนะคะแล้วตามด้วยคำช่วยด้วยอาริมัสโยนี้ก็คือแปลว่ามีนั่นเองโยนี้เป็นการอวยพรนั่นเองนะคะก็คือขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมเป็นมีที่มีความสุขมีความสนุกสนานนั่นเองค่ะเป็นปีที่แจ่มใสนะโอเคค่ะสำหรับประโยคนี้ต่อมากันเลยนะคะอันนี้จะเป็นเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์เนาะอันนี้ก็ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยนะคะก็คือ Happy Valentine Day นั่นเองออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นได้เป็น Happy Valentine Day เนาะถ้าใครอยากจะส่งสติกเกอร์นะคะสุขสันต์วันแห่งความรักก็เอาคำนี้ไปใช้ได้นะต่อมากันเลยอันนี้จะเป็นสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะอาจจะผ่านมาแล้วเนาะก็คือ Merry Christmas นั่นเองค่ะ Merry Christmas นะคะอันนี้ก็ทับศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ และต่อมาเลยอันนี้ก็ขอให้มีความสุขตลอดไปอันนี้ก็จะเป็นคำอวยพรทั่วๆไปเนาะถ้าเราอยากจะอวยพรเพื่อนนะคะหรือคนรู้จักนะคะก็ส่งสติกเกอร์ตัวนี้ไปให้เขาได้นะคะอิซึมาเดโมโอชิอาวาเซนิอิซึมาเดโมโอชิอาวาเซนิอิซึมาเดโมนะคะก็คือตลอดไปนะโอชิอาวาเซนินะคะก็คือให้มีความสุขนั่นเองนะคะก็คือขอให้คุณมีความสุขตลอดไปค่ะอันนี้จะใช้อวยพรร่วมกับในส่วนของวันเกิดก็ได้นะ ถัดมาค่ะอันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะมอตโตโอคุโนชิอาวาเซโยนิมอตโตโอคุโนชิอาวาเซโยนินะคะมอตโตก็คือยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะโอคุก็คือมากๆนั่นเองแล้วตามด้วยคำช่วยโนะค่ะชิอาวาเซเมื่อกี้ก็คือความสุขใช่ไหมโยนี่ก็คือเป็นการขอพรนั่นเองค่ะก็คือขอให้คุณมีความสุขมากๆนะนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย อันนี้ขอให้ฝันเป็นจริง夢が叶いますように夢が叶いますようにนะ อันนี้ก็คือขอให้ฝันเป็นจริงนั่นเองค่ะ夢が叶いますมีความหมายว่าฝันเป็นจริงค่ะ และต่อมากันเลย ขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำเนาะ เวลาที่เราอาจจะลาจากกับใครสักคนหนึ่งก็อาจจะขอบคุณเขานะคะ กับความทรงจำดีๆที่ผ่านมานะたくさんの思い出をありがとうございますたくさんの思い出をありがとうございますนะคะたくさんก็คือเยอะแยะมากมายนะคะ เราเติมด้วยคำช่วยโนะค่ะ思い出ก็คือความทรงจำนะคะ สิ่งที่รำลึกถึงนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับความทรงจำต่างๆนะคะ ที่มีให้กันนั่นเองค่ะ และต่อมากันเลยนะ อันนี้ยินดีด้วยจากหัวใจ
心から祝福します心から祝福します心นะคะก็คือหัวใจนั่นเองからก็คือจากนะ祝福しますก็คือยินดีด้วย รวมกันก็จะมีความหมายว่ายินดีด้วยจากหัวใจนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ
มีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณ อันนี้ออกแนวคู่รักนิดนึงเนาะ一緒にいられてとても幸せです一緒にいられてとても幸せです一緒にก็คือด้วยกันนะคะいられてก็คือการได้อยู่ด้วยกันนะคะとてもก็คือมากนะ幸せก็คือมีความสุขเนาะแล้วก็ลงท้ายด้วยですนะคะ ก็คือการที่ได้อยู่กับคุณเนี่ยฉันมีความสุขมากนั่นเองค่ะ โอเคไหมคะสำหรับประโยคนี้เอาไปส่งให้แฟนได้นะท่านว่าค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ Have a nice day นั่นเองนะคะ良い一日を良い一日をนะคะ良いก็คือดีนะคะ一日ก็คือ 1 วันนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำช่วยโอนะคะ ก็จะเป็นการขอให้เป็นวันที่ดีแล้วกันนั่นนะคะ ถ้าเราต้องการจะส่งให้เพื่อนนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานของเราเนาะก็เอาสติกเกอร์นี้นะคะเป็นการอวยพรเล็กๆน้อยๆในตอนเช้าในการของวันเริ่มงานก็ได้นะคะ ต่อมากันเลย อันนี้จะมีความหมายว่าสุขสันต์วันหยุดค่ะ良い休暇を良い休暇を良いนะคะมีความหมายว่าดีหรือว่าสุขสันต์นั่นเองนะคะ休暇ก็คือวันหยุดนั่นเองแล้วตามด้วยคำช่วยโอค่ะ ก็จะมีความหมายว่าสุขสันต์วันหยุดขอให้คุณสนุกนะคะหรือให้เป็นวันหยุดที่ดีสำหรับคุณนะนั่นเองค่ะ ถัดมาเลย อันนี้โชคดีนะรักษาสุขภาพด้วยเวลาที่เราจะลาจากใครสักคนหนึ่งแล้วอาจจะไม่เจอกันสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็อาจจะอวยพรเล็กๆน้อยๆนะคะอันนี้ในด้านสุขภาพเนาะโอเกงกิเดะโอเกงคิเดะนะคะ ก็คือให้ดูแลสุขภาพด้วยนะ โชคดีนะนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้โชคดีดูแลตัวเองดีๆนะ気をつけて気をつけてอันนี้เราส่งให้เพื่อนได้เลยเวลาที่เพื่อนเราจะกลับประเทศหรือกำลังจะจากกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็気をつけてนั่นคือระวังด้วยนะ ดูแลตัวเองนะ นั่นเองค่ะ โอเค ต่อมาเลย ขอให้คุณโชคดีค่ะ幸運を祈ります幸運を祈ります幸運นะคะมีความหมายว่าโชคดีนั่นเองค่ะ แล้วก็祈りますคือเป็นการร้องขอนั่นเองเนาะก็คือขอให้คุณโชคดีนะคะ เป็นการอวยพรค่ะ ตัดมาค่ะ อันนี้ขอให้โชคดีมีเงินเฮงๆ 金運を祈ります金運を祈ります金運นะคะมีความหมายเรื่องของเงินทองนะคะ อันนี้ก็ขอให้โชคดีด้านการเงินนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสติกเกอร์หนึ่งนะคะ ที่มักส่งให้เพื่อนนะคะ ก็คือขอให้เขาถูกหวยนั่นเองนะคะ ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 เนาะภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่า宝くじに当たりますように宝くじに当たりますようにนะคะ宝くじก็คือหวยนะคะ หรือลอตเตอรี่นั่นเองนะ แล้วตามด้วยคำช่วยนี้当たりますก็คือถูกนั่นเองค่ะ แล้วก็ようนี้เนาะเป็นการร้องขอนะคะ หรืออวยพรให้เขาถูกหวยนั่นเองค่ะ และถัดมาค่ะ อันนี้ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะあなたに信じるあなたに信じるอันนี้ถ้าเราต้องการจะให้กำลังใจเขานะคะ หรือต้องการจะสื่อนะคะ ว่าเราเชื่อมั่นนะคะ ในตัวเขาอะไรเงี้ยก็เอาคำนี้ไปใช้พูดได้นะคะ ถัดมาค่ะคิดถึงนะคะ ออกแนวรักนิดนึงนะคะ会いたい会いたいนะคะ ก็คือคิดถึงนั่นเอง อยากเจออยากพบนั่นเองนะ โอเค ถัดมาเลย อันนี้ก็คือขอให้สมหวังทุกประการあなたの願いがすべて叶いますようにあなたの願いがすべて叶いますようにあなたの願いนะคะ ก็จะมีความหมายว่าสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณร้องขอนั่นเองนะ แล้วก็ตามด้วยคำช่วยก็すべてคือทั้งหมดนะคะ叶いますนะคะ เมื่อกี้เราเจอแล้วนะคะ เรื่องของการฝันให้เป็นจริงใช่ไหมอันนี้ก็คือขอให้สมหวังทั้งหมดในสิ่งที่เราอยากได้ หรือสิ่งที่เราคาดหวังนั่นเองนะคะ คือขอให้สมหวังทุกประการนั่นเองค่ะ ต่อมาเลย อันนี้ขอให้สนุกนะ楽しんでください楽しんでくださいสมมติว่าเพื่อนเรากำลังจะไปเที่ยวนะคะ หรือไปกินเลี้ยงอะไรเนี้ยค่ะ แต่เราไม่ได้ไปเนาะเราก็บอกเขานะคะ ขอให้สนุกนะ ก็ใช้พูดแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ และถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือสุขสันต์วันตรุษจีน อันนี้ไม่มีภาษาญี่ปุ่นนะคะ พี่ใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยเป็น Happy Chinese New Year ถ้าใครอยากส่งให้เพื่อนในวันตรุษจีนก็เอาสติกเกอร์อันนี้ไปส่งให้เพื่อนได้นะคะโอเคค่ะ ก็ครบถ้วนทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็ภาษาไทยเนาะก็อันนี้ถ้าใครนะคะสนใจแล้วอยากได้ไปใช้งานนะคะ ก็ลองเข้าไปที่ร้านทาโนชินิฮงโกะนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าคำอวยพรสุภาพภาษาญี่ปุ่นและภาษาไทยนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะก็ลองซื้อมาใช้งานกันได้ค่ะสำหรับพี่ถือว่าสะดวกมากๆ บางทีไม่อยากนึกคำศัพท์อะไรยาวๆ หรือขี้เกียจพิมพ์ก็ส่งสติกเกอร์ไปก็สามารถสื่อความหมายได้แล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นผ่านตัวสติกเกอร์เซตนี้ค่ะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。